มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งไม้ไผ่พญานาค เคยเห็นหรือบ่ โอ้ ไม้ไผ่พญานาคก็มี มาตัดเอาไม้ไผ่ พ้อไม้ไผ่พญานาค บ่เคยเห็น ไม้ไผ่พญานาค ขอสามตัวเลยเด้อ แม่นแม่น แม่นแม่น บ่แม่นบอกหวยเด้อ โชคผู้หมาน ขอให้เฮงเฮง เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย แม่นแม่นเด้อ <laughs> เคยเห็นบ่ครับ ไม้ไผ่พญานาค โอ้ สมอยู่ป่าอีหลี ไม้ไผ่พญานาค จะเป็นลักษณะแนวนี้ครับ เคยเห็นหรือบ่ มันออกเอง มันออกมาเอง ไม้ไผ่พญานาค ออกมาเองเด้อครับเด้อ นี่ หอนก็คือ เด้อครับเด้อ คือพญานาคนี่ครับ ไผบ่เคยเห็น ไผเคยเห็นแหน่ เป็นแนว กำลังสิตัดเอาลำมัน ลำไม้ไผ่ บ่แม่นลำมัน มาพ้อพอดีครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ